ว่าใดพี่น้องวันที่ 15 แล้วเด้อโอ้โหเขากำลังออดิชั่นนักร้องอยู่มาลุ้นกันว่ามื้ออื่นนี่ผู้ใดสิได้เข้ารอบนะเป็นกำลังใจพ่อบิ๊กนะคะตื่นเช้ามาพ่อบิ๊กลงรถเมล์ตอนตี 5ครั้งแรกในรอบ 10 ปีขึ้นรถเมล์นะคะใจไปทางไหนก็มี FC อุ้มสู่พี่น้องขาเนาะก็ส่งพลังกำลังใจกันเด้อกับทุกผู้ทุกคนนะขอให้ปังๆตื่นเช้ามารับได้ข่าวดีแล้วก็ยิ่งได้ฟังคำสัมภาษณ์ของคนที่อยู่กับพ่อบิ๊กชื่นใจกันทุกคนเด้อให้เชื่อมั่นจงยึดมั่นเชื่อมั่นว่าพ่อบิ๊กสิพาทุกคนเจริญรุ่งเรืองไปได้นะขอให้มีใจเดียวใจรักนะฮะเนาะสู้ๆกันไปแล้วก็ผลงานพัฒนาเจ้าของเอาจริงๆนะฮะ การที่เรามี backup ที่ดีไม่ว่าใครทุกคนแหละนะ เป็นนำละชนะมาเป็นครึ่งทางละแต่ความสามารถของตัวเองก็ต้องพัฒนาขึ้นไป นะเรียนรู้ขึ้นไปสนุกสนานธรรมชาติทำให้มีความสุขกับแม่แม่ป้าป้า FC ตามรอยยิ้มของทุกๆคนเด้อเอาไปดูคอนเสิร์ตกันไปดูกันเลือกสาวนักร้องกันมีแต่ผู้งามๆโอ้ยเห็นแล้วก็สะออนนำคักคักเนาะอะมาลุ้นนำกันเด้อผู้ใดคิดยังไงจ้ะอะมาคอมเมนต์กันรัวๆเด้อพี่น้องขา <laughs> มีความสุขถ้าพูดถึงมุมนี้นะ